หน้าเจิมมือต่างๆแล้วคุณจุ๋มจะมาถึงเทวาลัยก็นะคะประมาณ9โมงครึ่งถึง 10โมงคุณจุ๋มเนี่ยเคลียร์เรื่องทัวร์ก่อนโอเคเนาะนะคะหลังจากนั้นก็มาช่วยทุกท่านเสร็จทีนี้ค่ะองค์ด้านนี้ข้างบนจะเป็นองค์พระแม่จุรคานะคะองค์นี้เป็นองค์ที่คุณจุ๋มเนี่ยห่วงมากๆเนาะนะคะคุณจุ๋มบูชาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็ ตั้งแต่สร้างเทวาลัยเนี่ยคุณจุ๋มก็ได้นำมานะคะประดิษฐานหรือมาไว้นะคะตรงเทวาลัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะให้เราแตะคานประตูนะคะด้วยมือซ้ายนะคะแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายนะคะแล้วก็ เวลากลับ ออกมานะคะให้แตะพื้นธรณีนะคะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ บอกลาองค์เทพนะคะเขาเรียกว่า ไปไหว้อะไรนะไปลามาไหว้เนาะไปลามาไหว้นะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวช่วงเช้านี้นะคะเราจะมาขอพรกับองค์พระพิฆเนศก่อนเนาะนะคะคุณจุ๋มบอกเสมอก่อนที่จะเปิดไพ่เจิมหน้าเจิมมือต่างๆเนี่ยนะคะให้เปิดดวงกับองค์พระพิฆเนศก่อนเนาะนะคะบางคนเนี่ยดวงไม่เปิดเลยนะคะคุณจุ๋มก็ไม่สามารถดูไพ่ได้ต้องกลับไปใหม่แล้วก็ค่อยมาดูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเช้าให้ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศก่อนโอเคเนาะอ่ะเรียนเชิญค่ะแตะแล้วก็เดินนะคะก้าวเท้าซ้ายนะคะหลังจากนั้นค่ะนะคะ